สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผม คลิปนี้ผมก็อยู่บ้านนะครับ ยังอยู่บ้านนะครับกำลังจะ ออกเดินทางนะครับ ไปใส่แป้งนะครับผม ก็เมื่อวานก็ไปรับรถมานะครับ ไปเอารถมา ตอนแรกก็จะมาใส่แป้งอยู่บ้านนะครับ แต่ ไปไปมามาแล้ว แป้งอยู่บ้านบ่ออกพี่น้องนะครับ ก็จะไปรอนะครับ ไปรอ น่าจะอีกหลายวันอยู่นะครับ ผมก็เลย เลี้ยวเข้าบ้านเลยนะครับ นี่ครับรถก็ยังเยอะอยู่นะครับ ตามที่ดูในข่าวเนาะ ตามที่ผมดูในข่าวรถยังเยอะอยู่ นู้นรถคันข้างหลังครับรถตาสมบูรณ์ครับ เป็นรถ น่าจะรถเดี่ยวหรือไม่ก็รถพ่วงนะครับ พื้นเปลือย นะครับ เป็นเจ้าหลงครับ ฟูโซ่ นะครับผมมาแล้วเรามาเดิน สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับผม ระบบหัวฉีดไม่ต้องพูดถึงครับแน่นอน นะครับ หัวฉีดแน่นอนอยู่แล้วครับ ทำมาใหม่ นะครับ ตึมเดียวเลยเรียบร้อยเลยปัดโต๊ะแต่เนี่ย จอดไว้ก็ฝนตกฝนตกห้ำครับพี่น้อง นะครับ มีผู้ใดวางเลี้ยใบบ่นะครับเดินรอบรถดูก่อน นะครับ มีผู้ใดปล่อยลมเหรียญบ่แล้ว ไม่มีหรอกครับแถวบ้านผมเขาเจ้า รู้จักอยู่เขาหูจักอีหยังเป็นหยังอยู่วัยรุ่นก็ได้ นะครับเขาบ่เล่นพี่เล่นไปนั่นดอก บางทีเขาไปจอดไว้มีแต่พวกคนรถทำกันแกล้งกันนี่ ปล่อยลมรถแน่ไปปรับว่าวกงว่าวกัด ไปทั่วที่โอ้ จอดอยู่ร่วมกัน นะครับอันนี้คือเป็นไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นใครผมก็เดาไปอย่างสั้นนะครับ บางทีคนรถเขาชอบแกล้งกัน ดูหน้ายางนะครับ เขาว่างนั่นบ่แต่ว่าบ้านผมบ่มีดอกจอดไว้อยู่ที่ เป็นเดือนกับบ่มีหยังเสียครับ อยู่บ้านผมอะนะครับ หมอวงหมอแบตบ่ต้องนั่นก็ได้ บ่หลักกันครับ ขนาดวัยรุ่นนี่เต็มนี่ครับตอนกลางคืนนี่น้ำมูนี่วัยรุ่นนี่เต็มเลยนะครับข้างน้อง ผู้เสียผู้สาวเขามา เล่นกันมากีบกันมาเล่นมากินเหล้ากินเบียร์อยู่เนี่ยเล่นกินแล้วก็เขาเจ้าก็เก็บมึง สะอาดสะอ้านดีบ่ มันจะมีถังขยะยายเป็นจุดเป็นจุดไปอย่างนี้เลยครับ เพราะว่า โอ้เก็บพะนะกูย่องมาทันขาดคำอยู่หาแดกดักเลย <laughs> โอ้ ยังเหลืออีกกินบ่ทันเบิดอยู่ ก็เป็นเหี่ยวอ่ะ นะครับ ไม่รู้ว่าของใครนะครับแต่ไม่ใช่ของผมนะครับ โอ้นั่นไทยเทศบาลทำไมเกี่ยวเอารถไหนละ นะครับผม ก็จะไปกับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับเมียว่าขอไปน้ำอีกเนี่ยว่าท่านเพราะว่า ลูกว่าท่านได้เปิดเทอม นะครับเดี๋ยวรอลูกเปิดเทอมก็จะได้ไปคนเดียวนะครับ รถก็จะดูแบบ ขาวๆนวลๆหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าสีมันกับเก่าเราเนาะ มันคือสีขาวจั่วบ่ได้ นะครับก็จะออกขาวแบบ ขาวนวลๆนะ ขาวออกเหลืองๆนะครับสำหรับรถ ตอนนี้ก็ รอเมียอยู่ครับเพราะว่าเอาเพิ่น ไปฮับให้ นะครับเมื่อกี้มันก็มาส่งผม เดี๋ยวเราเอาเบรกมือลง หน้ารถก็จะ เงาๆหน่อยครับผม อังคิ้วปิดคือว่าปิดฝาถังไว้ลูก ทำไมไม่ปิดฝาถังไว้ ปิดฝาถังไว้ เดี๋ยวกุ้งไม่เห็นเด้อ ปิดไว้ นั่นปิดบ่ลงครับมันเนี่ย เล่นด้วยดีเล่นด้วยดีเล่นด้วยทั้งนั้นละ มันต้องเอาเบรกหางลงไว้ครับเพราะว่า มันน่าจะมีเบ้าตัวใดตัวหนึ่งที่มันหัวอยู่ นะครับ น่าจะล้มหาง มาแล้วครับ แต่งเอาห่อเขาห่อน้ำทั้งหลานหน่อยอยากไปน้ำมันเนี่ย ไปกับพี่คิวไหมลูก ไปกับพี่คิวไหม
มาเร็วขึ้นรถแล้ว
มาหลีดิเนี่ยน่ะเอ้ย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 อยู่ร่วมกันบ่ถือกัน แต่ว่า
เดี๋ยวน้องไปรับเนี่ย เอาดอกขึ้น
อยู่ร่วมกันตีกัน
ไป ไปแล้ว
เอาคือว่าเอาน้องกันเนี่ย
ผมน้องไงแล้วครับน้อง
อุ้มอุ้มอุ้มน่ะมันบ่เอาน้องเลย
เดี๋ยว
<laughs>
เอาน้องไงแล้วน้องอยากไปน้องแม่
ทำไมไม่เอาน้องขึ้นอ่ะลูก
เอาน้องเนี่ย เอาน้องขึ้นไป ไป
<laughs>
ไปมากุ้ง
อันนี้ตกเลย
จาน มามาฉันมา
นะครับ วาล์วหางน่าจะมีอะไรที่มันรั่วอยู่นะครับน่าจะกระมังเบรกบ่คือจังไดผมก็บ่แน่ใจนะครับ เวลา จอดที่ไม่ หลายๆมือนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เวลา จอดที่ไม่หลายๆมือมันจะเป็นแบบนี้แหละ แต่ว่าการจอดจะขึ้นหนึ่งบ่เป็นอย่างครับไว้เบรกมือก็ปิ้วเลยทันทีนะครับมันอาจจะหัวบ่แห้งบ่คือยัง อาจจะมันเก่าแล้วก็อาจจะเป็นได้เนาะพี่น้อง นะครับวันนี้ก็จะไป รอใส่งานนะครับออกจากบ้านวันแรกก็ ขอให้โชคๆมันๆเนี่ยพ่อใหญ่คุ้มครองลูกหลานเด้อบัดนี้ นะครับลูกหลานนี่ไปหาเงินหาทองครับ หา ร่ำรวยมากกับบ่ลืมกันดอก นะครับ คุณครับยาพ่อใหญ่ หรือ พ่อใหญ่ประจำบ้านนะครับอยู่วัด ตรงนู้นนะครับสาธุ นะครับ ร่ำรวยมากก็สิมาเลี้ยงมาเกียคือเก่านะครับบ่ให้ ขาดตกบกพร่องทุกปีก็เฮ็ดทุกปีนะครับ ดูมุมนี้ด้วยนะครับ ผมชอบรถพื้นเปียนะครับถามมีคนคอมเมนต์ถามมา ในคอมเมนต์นะครับชอบรถ อีซูซุหรือฮีโน่นะครับชอบเทรลเลอร์หรือรถพ่วงนะครับผมชอบเทรลเลอร์นะครับ เพราะว่าผมมาในสายนี้นะครับผมมาสาย รถพื้นเปียอยู่แล้วรถเทรลเลอร์นะครับ เปิดแอร์ให้ลูกนะกัน เปิดแอร์มันเนี่ย ผมมาในสายนี้นะครับ ส่วนรถพ่วงนะครับถามว่า ยี่ห้อนะครับยี่ห้ออีซูซุหรือฮีโน่นะครับ ผมชอบฮีโน่นะครับ ผมชอบฮีโน่ชอบตรงไหนมันนะครับผมชอบตรงที่มัน อึดทนนะครับฮีโน่อึดทน ถามว่าเร็วไหมนะครับความเร็วอาจจะสู้อีซูซุไม่ได้นะครับในความคิดผมนะ ความเร็วอาจจะสู้อีซูซุไม่ได้ครับ ขึ้นเขาดีนะครับฮีโน่ แต่ผมไม่เคยใช้อีซูซุนะผมก็ได้ยินปากต่อปาก เขาพูดมาเหมือนกันนะครับถามพวกคนเก่าคนแก่นะครับคนที่เขาเจ้าเคยเรียนรถมากอะเพิ่นก็ว่า สู้ฮีโน่บ่ได้นะว่าซั่น ฮีโน่ขึ้นเขาดีกว่าเพิ่นก็ว่าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับก็ตอบเป็น คำถามให้เลยนะครับตอบเป็นคลิปให้เลยนะครับพี่ นะครับ นี่ครับ ถ้าไปลำไปรวยมาปีนี้ได้ออกเทรลเลอร์อีกจากขั้นนี่ก็ สิโอเคอยู่ดีเนาะพี่น้องเนาะ คือเรื่องการออกรถนะครับผมว่าตอนแรกว่าจะเอานะครับ ทีนี้มาปรึกษากับพ่อช่วงสงกรานต์ดูนะครับพ่อบอกว่า เดี๋ยวให้ มัน <coughs> เพราะว่าอย่าเฝ้าเอาวะ <laughs> เพราะว่าอย่าเฝ้าเอานะครับผู้เฒ่าว่าอย่าเฝ้าเอาเดี๋ยว ให้มัน เงินก้อนนี้นี่ขอให้ไปปลดรถไถซะก่อน นะครับเดี๋ยวไปเอารถไถออกมาก่อนครับ ผมก็เลยโอเคนะครับกับที่ดินนะครับ ที่ดินยังเหลืออีก200,000กับ ดอกมันนะครับรถไถก็เหลืออีก200,000กับอีกดอกมันเบ็ดเสร็จแล้วก็ตัง500,000ครับ แล้วทีนี้เงินผมก็จะไม่พอนะครับ ถ้าผมเอาเงินออกไป ใช้จ่าย ในจุดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ผมว่าเสียเพิ่นว่านี่เสียคำพ่อคำแม่ดีที่สุดนะครับ ผมเชื่อคำพ่อแม่ผมครับ เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเจอกันใหม่เดี๋ยวไปจบคลิปกันที่อยู่ที่ ตอนออกหลังถนนนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกัน คือจบเลย จบคลิปเดี๋ยวคลิปใหม่นะครับคลิปใหม่เดี๋ยวค่อยเจอกัน หลังถนนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ